วันนี้อาหารเช้าของเราแบบอาหารเช้าสำหรับวันหยุดนะคะ วันเสาร์วันนี้แม่ครัวแม่อนงเข้มนะคะทำมีแตงนะทุกคนน่าจะเป็นผัดแตงใส่ไข่แน่เลย
Three, two, one.
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่channel น้ำหนึ่งสตอรี่นะคะ วันนี้อาหารเช้าของเราแบบอาหารเช้าสำหรับวันหยุดนะคะ วันเสาร์วันนี้แม่ครัวแม่อนงเข้มนะคะทำมีแตงนะทุกคนน่าจะเป็นผัดแตงใส่ไข่แน่เลย ของโปรดเราของโปรดเราวันนี้แม่มี2เมนูนะคะ ก็คือผัดแตงใส่ไข่กับยำปลากระป๋องนะคะ อันนี้ก็คือแม่ผัดไข่กับอะไรเนี่ยพริกกับมามิ
กระเทียม
พริกกระเทียมนะคะ แม่ผัดไข่กับพริกกระเทียม โอ้ทุกคนดูหอมมากเลย แล้วแม่ก็กำลังจะเอาแตงลง เมนูง่ายๆทำกินเองได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเมนูโปรดของเราด้วยนะคะ แล้วแม่ก็เอาแตงลงเสร็จแล้วจากนั้นก็ผัด โอ้โหทุกคนแค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะหอมมาก นี่คนอัดคลิปนี่หอมมากเลย เมนูยามเช้านะคะ ง่ายๆสไตล์บ้านๆของเรานะคะ อร่อยด้วย แล้วตอนนี้แม่กำลังไปเอาเครื่องปรุงมานะคะ มาปรุงนี่แม่เทเครื่องปรุงแล้วทุกคน ปรุงน้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป
ซีอิ๊วภูเขาทอง
ซีอิ๊วซอสภูเขาทองนะคะ ต้องโปรโมทให้ซอสภูเขาทองด้วยฝาเขียวด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนชอบกินนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนดูกลิ่นไอ ดูทุกคนดูกลิ่นหอมบอกเลยแล้วก็ผัดจนได้ไฟใช่ไหมคะ
ต้นหอมต้นหอมผัดต้นหอมเรามีหรือเปล่าในตู้เย็น
ก็ ต้นหอมเรามีหรือเปล่าไม่รู้ในตู้เย็นไม่รู้เหมือนกัน ก็จะคือเอาต้นหอมมาใส่ด้วยเพื่อความสวยงามใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ใส่จานก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะวันนี้ โอ้กำลังจะได้แล้วค่ะทุกคนแม่ครัวแม่ครัวเดี๋ยวให้โพสท่าแม่ครัวแม่ครัวแม่นงทำกับข้าวให้เราอีกแล้วตอนเช้านะคะ แม่น่ารักมาก มื้อนี้รู้สึกว่าแม่บอกว่าไม่มีกับข้าวขายใช่ไหมคะ
มีมันไม่น่าอร่อย
มันมีแต่ว่าไม่น่าอร่อยก็คือแบบว่าก็แม่ก็เลยไม่ซื้อมานะคะ เราทำกินเองดีกว่านะคะ ก็ผัดแตงใส่ไข่ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แม่ก็กำลังจะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ
แล้วก็จะมียำปลากระป๋องดูดิดูแมวดู
โอ้ดูดูดูนูมีน้องแมวดูความดื้อของคุณพระแล้วก็ติดคุณพระแกล้งยายนะคุณพระแกล้งยายนะ โอเค ครัวเราอยู่นอกบ้านนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ทำครัวในบ้าน
ในบ้านต้อง มันจะเหม็น
ในบ้านก็มีแต่แม่บอกว่ากลัวมันจะเหม็น คือจะไม่ทำเลยกลัวแบบในบ้านสกปรกนะทุกคน แม่แบบสะอาดมากนี่ทุกคนแค่นี้เราก็ได้หนึ่งมื้อแล้วนะทุกคนดูว่า เสร็จเรียบร้อย
ยกไป
ยกไปแม่ให้ยกไปเสิร์ฟที่โต๊ะกินข้าวได้แล้ว
เก็บถ้วยจานออกมา
นี่นะทุกคนเสร็จและเรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเอาจานไปวางก่อนนะทุกคนโอเคคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้แล้วกันเอาเมนูเดียวนะคะยำปลากระป๋องเดี๋ยวไปคลิปต่อไปเพราะว่าบ้านเรามีเคล็ดลับการทำยำปลากระป๋องที่อร่อยมาก วันนี้ฝากผัดแตงใส่ไข่ไว้แค่นี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งสตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่เอายำปลากระป๋องเหรอ?